ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิสุทธิ์ศักดิ์ Channel วันนี้เราจะมารีวิวเจ้านี้ครับ BFT X2 SS 01-2 ครับผม อันนี้คือการ์ดที่เขาแถมมาให้ พี่เขาส่งให้ผมช้าเขาก็เลยแถมการ์ดมาให้ผม แถม promo มาให้ผม ไม่รู้นะว่ามีใบอะไรบ้าง อันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อะไรอ่ะ เวบิก เวบิ ผู้ใช้ผ้ามายา อันนี้ของ เมจิกคุณได้เมจิกด้วย อันนี้ของ แล้วก็ อะไรสักอย่างอะ มังกรทมิฬ อะไรวะ แจมเมอร์ สหอะไรของมันไม่รู้ผ่านไป อันนี้ก็แถมมานะครับ แถมมาทั้งหมด 5 ใบนะ อันนี้แกใส่ให้ผม ที่แกส่งของผมช้า ผ่าน 5 ใบนี้แกส่งมาให้ผม เพราะว่า ผมต้องการอะไรแต่ ส่งมาให้เพราะว่าแกส่งของมาให้ผมช้านะครับแต่คนอื่นอาจจะไม่ได้เหมือนผมนะ แกลืมส่งให้ผม แกก็เลยส่งมาให้ผม ด้วย มาดูที่พระเอกของเรานะครับ อันมีเสียง รบกวนนิดนึงนะ วันนี้ฝนว่าอากาศไม่ค่อยดี มาแกะข้างในครับ ข้างในมี เดี๋ยวผมดูก่อน ข้างหลัง โอ้โห โวเต็มเลย นี่เป็นเด็กดวงมังกรเนาะ ลืมไป มาแกะ คัตเตอร์ไม่แกะอีกแล้ว สนาม แล้วก็ ตัวเด็กนะครับ เด็กนี้นะ โอเค ผ่านไป ทุกอย่าง ผมไม่มีการขัดข้องนะ เสียงเป็นไงบ้างเมื่อกี้ <laughs> โอ้โห มาเริ่มไปที่เด็กตัวเด็กนะครับ มันเริ่มโอเค เดี๋ยวขอแกะอันนี้ก่อน ไม่ได้แกะเด็กนานเลย ผมคือไม่ได้แกะเด็กนาน เดี๋ยวนึงนะ นึงนะ นึงนะ ไม่คัดก่อนเลยผมก่อน แกะแล้ว เพิ่งติดขั้นอยู่ทำหนาทำไมวะเนี่ย โอเค เรียบร้อย ใบแรกเป็น เทพสุริยันนภาธมิน เอ้ย เทพสุริยัน สวรรค์ พินาศ อาซีดากา ซูวา นะครับ เป็นบัดดี้นะครับ ให้มา 5 ใบนี่นะ โอเค เรียงก่อน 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 โอเค ได้ละ อันนี้ 5 ใบนะครับผม จะไม่เอ่ย อันนี้นะ โฟกัสดิ เฮ้ย โฟกัสดิ โอเค เห็นกันแล้วเนาะ ผ่านไป 5 ใบ โอเค เอาออกดีกว่า เอาสคริปต์ดีกว่า พูดออกมาเป็น เศษชิ้นส่วนของความชั่วร้าย ทั้งมวล อักราไมยู เอเลเมนต์นะครับเอเลเมนต์ ให้มาโอ้แจ่มเลยให้มา4ใบ นี่นะครับให้มา4ใบ อันนี้ชุดนี้ออกพร้อมกับเด็กมังกรสุยันนะ ใครยังไม่ดูมังกรสุยันก็กด ก็มาดูก่อนได้นะครับผมโอ้โห โอ้ยแล้วโอ้โหโอเค ก็จะมาเป็น วงวานแห่ง มังกรมาร มัง เกรุสนะครับมังเกรุสให้มา2ใบ ผ่านไป ก็จะมาเป็น วงวานแห่งมังกรมารแล้ว วงวานแห่งมังกรมาร รีเซ็ตแบล็กสเกน แบล็กสเกน นะครับผมอันนี้ให้มา3ใบ ผ่านไป ต่อมาอันไหนที่ชื่อด้านหน้ามันซ้ำกันผมไม่ขออ่านกันนะครับ อันนี้ก็ชื่อซ้ำกันวงวานมังกรมารบลาดิ ออนบาดิออตนะครับบาดิออตเนาะ บาดิออตให้มา4ใบครับผมเห็นไหม โอเค ต่อมาก็วงวนโอ้โหใหม่ก็วงวานมังกรมาร ให้ บลาโบ วาลากาโบวาลากานะครับ2ใบ ต่อมาเป็นอันนี้นะครับ ฟิวเจอร์ อีสเตอร์นะครับฟิวเจอร์อีสเตอร์ให้มา2ใบนะครับผม เห็นไหมเอ่ยเรื่องขอวางก่อน โฟกัสกล้องเยอะกล้องโฟกัสดิ กล้องสั่นแล้วโอเคเห็นแล้ว ก็ต่อมาให้ วงวานโอ้ยวงวานของกรมาน อาบิสซิสดากอนให้มา4ใบนะครับผมเห็นไหมเอ่ยเห็นกันเนาะ ไปละไปต่อ อันนี้ เทพมังกร มารแห่ง ดวงอาทิตย์สีดำ กาเอ็นนะครับผมไซส์10เป็น monster ที่กวนโอยมากแล้วก็ แล้วจะ transform เอานะเห็นไหมเห็นไหมเอ่ย น่าเห็นกันเดี๋ยวขอโฟกัสขอกล้องโฟกัสก่อน ตัวนี้โหดนะในเรื่อง ตบกาโอยับเลยอ่ะ ลงมาเป็น เทพสุยัน มังกรสุยันนภาธมินอาซีดากาดาเอวา อาซีดากาดาเอวามาแล้ว ให้มา2ใบนะครับผม นี่มีอาซีดากาให้เยอะเลยนะ นั่นว่านั่นไง พูดยังไงขาดคำ ตัวต่อมาเป็น อาซี จอมมังกรมารแห่งจุดจบอาซีดาฮากาดาเอวา ฮัลโหล ให้มาไปเดียวเองเหรอ มันให้มาไปเดียวเองทุกคน ผ่านไป ต่อมาเป็น เทพมังกร ไอ้มังกรเทพมืด แจมเมอร์นะครับอันนี้มีแล้วเมื่อกี้ก็ใน โปรโมเขาก็ให้มาแต่อันนี้สวยกว่า ผ่านไป มาเป็นบิสซึมดราก้อนนะครับให้มา3ใบ โอ้ยดีใจเลย มังกรผลึกดำ ลู เซียนแบล็กนะครับผมให้มา3ใบเนาะ ผ่านไป ลงมาเป็น จักรพรรดิ มังกร อุบัติ เอวิฮิไคนะครับ1ใบ มันโหดทำไมมันให้มาแค่ใบเดียววะ ที่ตัว กระจอกเนี่ยให้มาตั้งเยอะ ลงมาเป็น อีกแล้วมันมาอีกแล้ววงวันมังกรมาร ฟิ เอลเดอร์นะครับฟิลเตอร์ดูฟิลเตอร์เนี่ยดูให้ดูชัด โอ้โหกล้องมันก็ไม่โฟกัสกูเลย ฮัลโหลโฟกัสดิ โอเค ผ่านไป เพื่อนพ่อมาจนได้ อันนี้สรุปกว่านิดนึงนะครับอันนี้ต้องไปไวๆหน่อยนั่นเนาะ มีคนมาเพิ่มโอเค เพราะว่าเป็น ร่างแยกแห่งมังกรมาร ฮาดิสนะครับฮาดิสนะครับ1ใบ ถัดไป เลย อันนี้ K Will of Dragon K Will of Dragon นะครับมังกรมาจบมงวันมังกรมาเหมือนกัน ลองเด้ออย่าเพิ่งดู เรามา มังวันแห่งมังกรมาร โกโลโอ อ๋อโกไลโอ2ใบนะครับผม อาจจะปิดเมื่อกี้ขออภัยด้วย รีบไปหน่อย เรามาเป็น วงวานแห่งมังกรมาร เยฟโนซุกส์นะครับ1ใบ เนาะผ่านไป ต่อมาครับ ร่างแยก แห่งมังกรมาร บู เซ่นะครับ1ใบ ไซส์หนึ่งไซส์หนึ่ง อันนี้ไม่ใช่เคออสนะอย่าลืม เดี๋ยวหาเอาเคออสมาให้ดูด้วย ตัวต่อมาเป็น ผู้ติดตามฝึกหัด โกโกโก ไม่โกตั้งหนาวะ นะโกโกโก ผ่านไป นี่สองใบ โอเคโอเคยูให้มาเยอะอยู่ มาเป็นวงวานมังกรมารหว่องครับ วองนะ วองถูก มันไม่โฟกัสแล้วว่าต้องแต่ต้องโอ้นั่นไง มึงก็มาโฟกัสตอนนี้เหรอเนาะ เพิ่งหนึ่ง โอเคผ่านไป โอ้ย โอ้มันมาแล้วไง ผมจะบ่นเลยไม่มาสักที ตัวต่อมาให้องค์วานองค์กรมาร วาร์ปนะครับ เอ้ย วาม สองใบนะครับ เอ้ยใบเดียวใบเดียว ตรงนี้เป็น วงวานแห่งมังกรมาร เค ดิสทรัคนะครับดิสทรัค มาอย่างนั้นหนึ่งมาทำไม งงเลยจ้ารอบนี้ ตัวต่อมา อันนี้เป็นแฟลกนะ แฟลกให้ แล้วก็ดรายมา สองใบครับผมนี่นะ โคตรเท่ จะอุบาทไปหน่อยตรงเนี้ยหน้าตามันอะ ใบต่อมาให้ แล้วก็สวายนะครับหนึ่งใบเหมือนกัน โอเคแฟลกธรรมดาหนึ่งแล้วก็แฟลกพิเศษอีกสองใบ ก็น่าจะใส่แค่นี้แหละ นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้จบแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับปิดซีซั่นแล้ว เย้